S สิบเก้า XP ครับ กับสิ่งที่หลายๆคนยังไม่รู้ วันนี้ผมได้มีโอกาสลูกค้าส่ง S สิบเก้า XP มาให้ซ่อมนะครับ ก็เลยได้มีโอกาสทำคลิปวิดีโอ คิดว่าจะทำให้ทุกคนได้ดูนานแล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่มีเวลาเลย วันนี้ได้มีโอกาสมาทำเดี๋ยวผมจะมาแบบเร็วๆนะครับ จะไม่เปลืองเวลาพี่ๆทุกคนไม่เกิน ห้า นาที เดี๋ยวมาดูโครงสร้างของเขาว่าไอตัว S สิบเก้า XP เนี่ยที่มันมีความเร็วสูงเนี่ย มันมีอะไรที่แตกต่างจาก S สิบเก้า ทั่วไปหรือ เค เจ็ด ในฐานะที่เขาเป็นตระกูลโมเดลเดียวกัน ซึ่งเป็นบอร์ดอลูมิเนียมนะครับ ถ้าดูเผินๆเนี่ย ทุกอย่างเหมือนกันหมดนะครับ ไฟวิ่งลงไม่มีชุด MOSFET นะฮะ ไม่ได้มี การระเบิดของ MOSFET มากวนใจ ตัวนี้วิ่งลงแล้วก็ไปแบ่งกันเรียบร้อยนะครับ การวางอุปกรณ์ก็จะแตกต่างแล้วก็จะมีลักษณะตัวเพิ่มเข้ามานะครับ ที่จะแตกต่างกันออกไปจากพวกรุ่นเดียวกันนะครับ อย่างแรกที่เขาเรียกอะไรเตะตานะครับ ทางขวามือของผมเนี่ยขวามือผม เขาจะมีวงจรในการอัพสัญญาณนะครับ ระหว่างโดเมนต่อโดเมน ไม่ได้มีเฉพาะแค่ด้านขวามือนะครับ ก็คือก็จะเป็นทั้งขวาและซ้าย ทั้งขวาและซ้าย เหมือนอะไรรู้ไหม ถ้าคนเข้าเล่นใหม่ๆเนี่ย จะเห็นว่าการออกแบบวงจรเนี่ย จะเหมือน จะเหมือนอะไร ผมให้คิดสามวิ หนึ่ง สอง สาม โอเค หมดเวลา จะเหมือนนี่ครับ ต้นแบบเขามาจากตัวนี้เลย นี่ เฮ้ย ทุกคนบงรู้เปล่ารุ่นไหนนะรู้หรือเปล่ารุ่นไหน เอส เก้า ครับ พ่อเขา พ่อเขาอ่าเขาเรียกอะไรนะ บรรพบุรุษเขานะครับ มาจาก เอส เก้า ดูตรงไหนนะครับทำไมผมถึงว่าเป็น เอส เก้า เดี๋ยวผมขยายตรงนี้ให้ทุกคนดูครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ อ่า เดี๋ยว โอเค เนาะ น่าจะ น่าจะเห็นกันครบนะเห็นไหมครับ วงจรอะไรตรงนี้ วงจรอะไร นี่ยังไงครับ ที่ว่าทำไมมันเหมือนกัน เดี๋ยวผมหาก่อน เอาตรงนี้ นี่ไง ที่ว่ามันเหมือนกับ เอส เก้า เหมือนตรงไหน ตรงนี้ไงครับ เขาจะเป็น ไอ ซี นะครับ อัพสัญญาณ ก็คือ อ่า เขาเรียกอะไร ขยายสัญญาณระหว่างโดเมนส่งต่อโดเมนนี่นะครับ เหมือน เอส เก้า เค เรา ออกแบบมาเหมือนกันทุกอย่างยกเว้น อ่า ยกเว้นอะไร ยกเว้นตัวเนี้ย มันเป็นบอร์ดอลูมิเนียมนะครับ ถามว่าทำไมเขาต้องเอาเป็นชุด ชุดตรงนี้ไว้เป็นเป็นโมดูลสำเร็จรูปรู้ไหมครับเพราะอะไร สำหรับผมนะผมคิดว่า มันเป็นทางลมผ่านครับ ทางลมผ่านนะครับทีนี้อะไรล่ะทางลมผ่านเหมือนกับที่ผมเคยพูดไว้ตลอดเวลาก็คือเวลามันมีลมผ่านมันจะมีฝุ่นพอมันมีฝุ่นมันจะมีอะไรคราบออกไซด์นะครับขี้เกลือทำให้ ไอ ซี อุปกรณ์มันชำรุดเสียหายเขาก็ทำเป็นโมเดลง่ายๆครับเสียยกออกเปลี่ยนใหม่เสียยกออกเปลี่ยนใหม่นะครับ แค่นั้นนะครับแรกๆไม่มีปัญหาครับเพราะอะไร เพราะเขาเคลือบมาครับ เคลือบมาหมดนะฮะเคลือบมาหมดมันก็เลยไม่มีปัญหาหรอกแรกๆนะครับใช้ไปนานๆอ่ะปัญหาจะมาหาคุณนะครับ ปัญหาจะมาหาคุณแต่จะหมดปัญหาเหล่านี้ นี่ครับซิลิโคนใส นี่ที่ผมจำหน่ายนะครับ หลักร้อยนะครับซิลิโคนหลักร้อยป้องกัน เครื่องหลักหมื่นหลักแสนของท่านได้นะครับปัญหานี้กับ เอส สิบเก้า เอ็กซ์ พี เนี่ยจะไม่มีจะไม่มากวนใจของทุกคนเพราะว่า ตรงนี้นะครับตรงนี้ของ เอส สิบเก้า เอ็กซ์ พี เนี่ยจะเป็นช่องลมเข้านะครับ นั่นหมายความว่าตั้งแต่ booster นะครับไล่ตั้งแต่ booster ขึ้นมา ไอ ซี พวกนี้ มีสิทธิ์ที่จะตายหมด นะครับแล้วก็ลายวงจรมีสิทธิ์ที่จะขาดนะฮะโอเค tie-in ขายของแค่นี้มาดูต่อนะครับเห็นไหมฝั่งนี้จะไม่มี booster นะครับเขาจะเปลี่ยนตำแหน่งไฟก็จะเข้าเลยเสียบไฟปุ๊บไฟเข้าเรียบร้อยนะครับด้านหลังไม่มีนะเป็นบอร์ดอลูมิเนียมชั้นเดียว มาอยู่ตรงนี้ครับมาเป็นชุดไฟตัวนี้จะเปื้อนหน่อยนะครับตัวนี้จะ มีรอยมาหน่อยเพราะว่า ทำมาแล้วไม่ผ่านก็เลย ได้ส่งมาให้ดูแลช่วยนะครับก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับพี่ๆที่จะส่งการ์ดมาให้เราช่วยดูแลนะครับ เห็นไหมครับไอ้เหลืองๆเนี่ยเหลืองๆนี่คือคราบน้ำยาเขานะครับมันมันไม่ได้เปื้อนอะไรนะ มันเป็นคราบน้ำยาที่มันมาจากโรงงานนะครับ อาจจะโดนความร้อนหน่อยนะครับตรงนี้มันโดนความร้อนมันก็เลยขึ้นเหลืองขึ้นมาโดยปกติมันจะไม่เหลืองขนาดนี้หรอกแต่ว่ามันโดนความร้อนนะครับมันก็เลยเปื้อนนะ เห็นไหมครับอ่าอันนี้อ่าก็จะเปื้อนหน่อยนะครับก็จะมีคราบพวกสีเทาๆเนี่ยจะเป็นคราบอ่าซิลิโคนนะครับอันนี้อ่าไม่ต้องไปสนใจนะครับเดี๋ยวตัวนี้ก่อนที่จะผมจะซ่อมผมก็จะล้างทำความสะอาดอีกทีหนึ่งก็มาดูว่าตัวไหนบ้างที่จะขาดนะครับนี่เห็นไหมครับ ชุด booster ชุดลิกกี้เขาก็จะมาอยู่เขาก็จะมาอยู่ด้านนอกตรงนี้นะครับดูดูจอเล็กแล้วก็จอใหญ่ไปพร้อมๆกันนะครับ ทุกอย่างเขาก็จะมาวางเป็นชุดไฟด้านข้างนะครับ มันก็เลยสำคัญครับ ตัวนี้มันก็เลยสำคัญ เขามาวางชุดไฟไว้ตรงนี้ปัญหาคือลมมันจะเข้าตรงนี้นะครับอันนี้ จะพาให้ชิป เสียนะครับถ้า R ขาด R ยืดนะครับไฟ feedback ไฟ feedback ไฟ รักษาแรงดัน ขาดนะครับทำให้ ไอ ซี ปล่อยแรงดันที่เกินกว่าชิปรับไหวชิปก็ตายนะครับมีมีให้บ่อยมีให้เห็นบ่อยอันนี้คือ อข้อควรระวังสำหรับพี่ๆคนไหนที่มี เอ็กซ์ พี นะครับ เอส สิบเก้า เอ็กซ์ พี เนี่ยสำคัญนะครับเพราะว่าชุดไฟเขาอยู่ด้านขอบสุด ลมมันจะมาปะทะก่อนนะครับ R แบ่งแรงดันขาดไฟออกเกินไฟยืดค่า R drop ไอ้พวกเนี้ยมีอาการแบบนี้ให้เห็นหมดนะครับ ตัวนี้เองก็มีให้เห็นฝุ่นจับ ไอ ซี ไม่ทำงานสัญญาณไม่ส่ง นะฮะก็ทำให้การ์ดขึ้น error ขึ้นศูนย์ชิปไม่ครบบ้างเห็นชิป ศูนย์เห็นชิปไม่ครบเนี่ยอาการมันจะมาจากพวกนี้นะครับสำหรับ เอส สิบเก้า เอ็กซ์ พี นี่ เขาจะวางชุดไฟอยู่ ด้านข้างทั้งหมดนะครับชุดไฟที่เป็นชุดไฟสำคัญแล้วก็ตัวส่งสัญญาณสำคัญเขาจะวางอยู่ด้านข้างทำไมถึงวางด้านข้าง เพราะว่ามันไม่มีที่วางนะครับในการออกแบบวงจรของรุ่นนี้มันไม่มีที่วางแล้ว เขาต้องการที่จะขยายสัญญาณให้แรงขึ้นมันไม่มีที่จะวางวงจรก็จำเป็นต้องมาวางข้างๆแล้วก็เคลือบน้ำยาเอานะครับแรกๆปีแรกนะครับไม่มีปัญหาหรอกหกเดือนเจ็ดเดือนแรกไม่มีปัญหานะครับแต่ถ้าเหมืองใครที่มันสกปรกมากๆนะผมให้ไม่เกินหกเดือนนะครับ คราบฝุ่นคราบอะไรก็จะเริ่มเกาะเนี่ย ภาคใต้เนี่ยจะสำคัญถ้าอยู่ใกล้ทะเลความชื้นจะเกาะขี้เกลือจะขึ้นภาคใต้ลายวงจรชอบขาดนะครับที่ส่งมาให้ซ่อมบ่อยๆนะครับที่เห็นก็คือภาคใต้เนี่ยความชื้นในอากาศ อ่ามันเค็มนะครับมันอยู่ใกล้ทะเลมันก็จะทำให้ลายวงจรพวกนี้ขาดนี่อันนี้คือความแตกต่างในการออกแบบวงจรสำหรับผมอุ้ย สำหรับผมมองว่ามัน มันเป็นรุ่นที่ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ นะครับ แล้วก็ พวก เทมเทมมันก็จะอยู่พวกด้านข้างหมดนะครับนะเทมไหมเดี๋ยวขอดูก่อน เปื้อนมานะครับ โอ้ยไม่ออกเลย อ่ะใช่นะครับก็จะอยู่ด้านข้างหมดถ้าพวกนี้มีปัญหาก็ทำให้การ์ดไม่ทำงานนะครับพวกนี้ถ้าการ์ดไม่ทำงานหนึ่งใบ เขาจะไม่ทำงานทั้งหมดนะครับมันจะไม่ขุดนะมันเป็นการออกแบบ ตัวโปรแกรมของเขา ไม่ครบสามใบไม่ทำงานนี่อาจจะเป็นของ เอส สิบเก้า เอ็กซ์ พี โอเคประมาณสิบนาทีละเนาะก็มี เท่านี้นะครับสำหรับจุดสำคัญหรือ สิ่งควรระวังนะครับสำหรับ เอส สิบเก้า เอ็กซ์ พี ส่วนด้านในก็เป็นชิปวางชิปธรรมดาเหมือนอ่าอลูมิเนียมทั่วไปนะครับอันนี้ไม่มีเวลาถอดจริงๆอ่าก็เลยเอามาให้พวกเราได้ดูด้านนอกนะครับว่าจุดสำคัญอ่าข้อควรระวังแล้วก็วิธีการป้องกัน ควรทำยังไงนะครับสำหรับผมแนะนำสามเดือนเป่า ฝุ่นสองเดือนเออสองเดือนดีกว่าสองเดือนเป่าฝุ่นทำความสะอาดนะครับสำหรับเปลี่ยนซิลิโคนเองก็ประมาณ ห้าเดือนถึงหกเดือนนะครับ ให้ห้าถึงหกเดือนค่อยเปลี่ยนก็ได้นะครับพวกนี้มัน ระบายความร้อนได้ดีนะครับแต่ถ้าว่าเรายังมองแล้วยังเห็นด้านด้านหลังนะครับสำหรับเครื่องใหม่ๆเนี่ยเวลาเขาใส่ซิลิโคนมา ด้านหลังตรงนี้มันจะมี ตัว ซิลิโคนแลบออกมานะครับลองจับดูถ้าจับดูแล้วมันยังใสยังสดยังสะอาดยังเหนียวอยู่ก็ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนนะครับคุณภาพของเขายังใช้งานได้ปกติแล้วก็ข้อควรระวังอีกอย่างหนึ่งสำหรับพวกซิงค์อลูมิเนียมนะครับเวลาเราถอดอลูมิเนียมออกด้านหลังเนี่ยบอร์ดด้านหลังนะครับ เกลียวของอลูมิเนียมเนี่ยมันเล็กมันบางเพราะว่าเห็นไหมครับนี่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 ตรงไหน ตรงนี้พวกซิงค์พวกนี้ เดี๋ยวนะนี่พวกซิงค์พวกนี้นะครับมันบางมาก อ่ามันบางมากนะครับพอมันบางมากเนี่ยเวลาถ้าเราขัน ขันกินเกลียวมันเนี่ยนี่นี่นี่มันบางมากนะครับเพราะถ้าขันกินเกลียวมันปุ๊บ เกลียวที่มันทำมาเนี่ยมันจะโดนกัดนะครับแล้วมันจะขันไม่อยู่แล้วมันจะขันไม่อยู่นะอันนี้ข้อควรระวังสำคัญนะครับอย่างใบเนี้ย มันขันไม่อยู่แล้วมันมี <laughs> มันมีตัวหนึ่งที่มันไม่ล็อก <laughs> อย่างตัวเนี้ย มันไม่ล็อกนะครับเห็นไหมอย่างเห็นคนอื่นไหมเห็นเพื่อนมันไหม ไหนผมขอดูก่อนเพื่อนมันลงเห็นไหมครับนี่เพื่อนมันลงนะ เพื่อนมันลงนะครับแต่มันไม่ลงเพราะอะไรเพราะเกลียวด้านหลัง เกลียวด้านหลังของอลูมิเนียมเนี่ยมันโดนมันโดนขัน กินไปหมดแล้วนะครับมันมันเป็นเกลียวที่โดน เวลาเราขันเนาะแล้วมันมันปีนเกลียวกันอะ ทำให้เกลียวมันหายมันขันไม่ได้อันนี้คืออีกหนึ่งข้อควรระวังสำหรับพี่ๆคนไหนที่จะแกะเองนะครับแกะแล้ว เวลาขันคืนอ่ะพยายามขันให้ตรงขันให้นิ่งไม่อย่างนั้นมันจะเป็นปัญหาในอนาคตนะครับสำหรับพี่ๆคนไหนที่มีปัญหาสงสัย อาจจะอธิบายไม่ครบในสิบนาทีเนี่ย สามารถที่จะคอมเมนต์หรือทักเข้ามาสอบถามได้ผมพยายามจะทำคลิปให้มันสั้นที่สุดเพราะว่ามันจะไม่รบกวนเวลาของพี่ๆนะครับโอเคมีปัญหาสงสัยหรืออยากให้ผมทำรีวิว เครื่องรุ่นไหนก็สามารถที่จะทักเข้ามาแจ้งได้นะครับแล้วก็พี่ๆคนไหนที่กำลังมองหาสถานที่ซ่อมเครื่องนะครับหรือแม้แต่จะซื้อขายเครื่องนะครับฝากเครื่องอะไรก็แล้วแต่ สามารถที่จะทักเข้ามาสอบถามได้นะครับเรา มีครบทุกวงจรใกล้ที่ไหนเข้าใช้บริการที่นั่นภาคเหนือเชียงใหม่ภาคกลางนนทบุรีและอีสานที่ศรีสะเกษครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ